แกจุดเทียนให้ เทวดาพระเจ้าลงมาเห็นทางเข้าบ้านค่ะ เอาหิมะกับฝนมาพร้อมกันเพื่อนๆ Hej tomten! Ska du ha någonting för mig idag?
เสียอ่ะ
Ah, varsågod från min kompisar.
Ja, tackar.
Ja.
Tackar.
Här från
God jul Ann önskar Helen.
อ๋อถ้าไทยอีเลียนถ้าโซมิเกตแน่ล่ะ
อืม
มีความผิดไอ้เพื่อนให้มาค่ะ
อืม
Här då. God jul önskar tomten
อิเตเนละอี
Bert Gunnar.
อ๋อครับ อิเตเนละเอมันไม่ถูก
ไม่นักข่าวเขาถ่ายกันแบบนี้อะแม่
เอากล้องเขาสวย
God jul Ann önskar Helen.
อืม
อ๋ออีเลียนถ้าอีเลียน
ฮักคือเรื่อง
Jag trodde bara...
อืม
Du, vad här då? God jul Bert-Gunnar och Ann önskar tomten.
อ๋อ
อืม
ทมเตอร์เชปะแควนโอ้ โอ้ ทักทัก ทักทักดาริงทักทัก ทักทักนะเพื่อนรัก โอเค
โอเค
Ann önskar tomten Bert-Gunnar.
โอ้ทักโซมิเกะทักโซมิเกะ พอแล้ว
อืม
พูดยูน
โอเค
เอาแบบ
อ่าอ๋อ
God jul
อ๋อ tack så mycket.
önskar mamma.
Ja, tack så mycket.
ฮอเมียละเอียนที่ไหนละหึงแบบอ่ะ
Ja.
Nej.
อ๋อฮอบละเอียนโอเค
Nej.
Så.
ของขวัญที่ได้ครับพ่อใหญ่ซื้อรองเท้าลายเสือให้ด้วยแกเห็นชอบ นี่ของแกที่อำเภอซื้อให้ เป็นของขวัญคริสต์มาสที่ทำงานแก โอ้ได้ของชอบเลย